แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ เป็นการฝึกนิ้วในการไล่โน้ตโดย ให้นิ้วโป้งอยู่ที่ตัว C และกดไล่ไปเลยครับ จากนั้นมือซ้ายบ้างครับ เห็นว่านิ้วโป้งลงที่ตัว C นะไอ้โทษทีนิ้วก้อยลงที่ตัว C นะครับ จากนั้นสองมือพร้อมกัน โอเค นี่คือแบบฝึกหัดแรกนะครับ เราก็ไต่ไปเรื่อยๆ ไต่ไปเรื่อยๆ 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 ตามนี้นะครับ